สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้ว ในช่อง คนตา Channel นะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับพาเพื่อนๆมา สร้างภูมิคุ้มกัน กับน้ำขิง น้ำขิงแก้วนี้นะครับผมก็ต้มน้ำขิงกับ น้ำกระชายนะครับเพื่อผสมกัน อันนี้ มันก็สามารถที่ว่าจะต้มกันหลาย อันได้นะครับอย่างเช่นก็ มีขิงกระชาย ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดกระเทียมก็ได้นะครับ ผสมกันยิ่งดีนะครับผมเพราะว่ามันจะต้าน เชื้อโรคอยู่ในร่างกายเรา ให้ตายได้ครับผม ก็ น้ำพวกนี้จะเป็นน้ำพวกน้ำสมุนไพรนะครับที่สามารถเอาพวกเนี้ยมา ทำ อาหารได้ ใช่แล้วทำอาหารได้แล้วก็ ยังไงอะ นำมาเป็นเครื่องดื่ม เครื่องดื่มก็อย่างเช่นนี้ครับเครื่องดื่ม มาเป็นเครื่องดื่มนะครับ ได้ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับผม ต่อต้านได้ระดับหนึ่ง เราก็อย่ามองข้าม มันละกันนะครับพวกเชื้อโรคหรือแบคทีเรียอะไรต่างๆเราไม่รู้ครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เรามีอย่างเดียวก็คือ ช่วยรักษาร่างกายตัวเองเพื่อ อะไรอ่ะเพื่อตัวเรานี่แหละครับนะ มันไม่มีใครที่จะมาดูแล เราได้ มีแต่เราเท่านั้นนะครับที่จะดูแลรักษาตัวเองได้ ให้อยู่ได้นานๆนะครับผม ก็อันนี้ผมก็ได้ต้มมาแล้วแต่ผมจะกินเพียวๆไม่ได้ มันยังไงอ่ะมันโอ้ย น้ำขิงนี่มันเป็นน้ำที่แบบว่า ยังไงอ่ะ มันออกร้อนร้อนร้อนนะครับออกร้อนๆใช่มันร้อน กินเข้าไปนี่มันร้อนออกร้อนคอเลยอ่ะ แต่คราวนี้คือทำยังไงให้มันกินง่ายๆนะครับ แต่ก็ถ้ากินแบบ ยังไงเพียวๆแบบ ของมันเลยอ่ะ ยิ่งดีเลยนะครับมันยิ่งดีต่อสุขภาพเราเลยมันก็จะยังไง มันดีอ่ะ มันดีแหละ ดีดี ไม่รู้ยังไงก็มันก็ดีแหละกินเข้าไปก็ดีนะ แต่ผมจะนี่เลย อันนี้ผมว่ามีเหมือนน้ำเชื่อมเอาน้ำเชื่อมใส่ไปด้วย กินง่ายๆกินง่ายๆ กินได้เปล่าโอ้ยนะครับอันนี้ก็มะนาว มะนาว เอามาใหม่เอามะนาว มาใส่ตรงนี้ครับมาใส่นี้นะครับ เพื่อให้มันกินได้ ล่องคอ ไม่ให้คอแข็งอ่ะ ก็คนไม่ชอบกินแบบอะไรที่มันคอแข็งอ่ะถ้าเป็น อย่างน้ำอย่างอื่นอ่ะโอเค แต่น้ำนี้ผมไม่เคยกิน นี่นะครับ ปัดทิโท โดนอีกแล้ววอกูในหนอ มาเราบีบมะนาวลงไปแล้วนะครับแล้วก็ คนสิ คน คนดิคนเข้าไป คนอีก ยัง มึงอ่ะยังไม่หยุด โอเคครับผมอันนี้ผมก็คนแล้วนะครับ คนไปเรื่อยๆแล้วก็ กระดกให้มืดเลยครับผมซัด เนี่ยดี โอ้ยโหสุดยอดครับ สุดยอดอีหลีครับเพื่อนๆมันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ ขอดื่มน้ำมันนะครับโอ้เอาอีกแล้วออกคอวาบตั้งโตเลยครับ โอเคครับผม คลิปนี้ อาจจะช่วย พวกเพื่อนๆไม่น้อยก็มากนะครับ เพราะว่าน้ำขิงนี้เป็นน้ำที่เป็นสมุนไพรที่ รักษา พวกเชื้อแบคทีเรีย ได้จริงๆนะครับผมอันนี้รับรองได้ ช่วยได้จริงๆแล้วก็ช่วงนี้เป็นโควิดด้วยนะครับ ช่วยโควิดได้อีกหนึ่งระดับ นั่นแหละครับก็ ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง กิ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาคลิปนู้นหาคลิปนี้ มา ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับก็ วันนี้ ผมก็มานำเสนอนี้ ก็วันต่อไปจะมีอะไรก็เดี๋ยวติดตามผมต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ